กับ 5 ผักไทยๆนะคะที่แพทย์โรคหัวใจเนี่ยแนะนำให้คนที่อายุ 40 บวกเนี่ยกินเป็นประจำทุกวันนะคะเพราะว่ามันจะช่วยทำให้หัวใจของเราเนี่ยแข็งแรงนะคะลดความเสี่ยงของการเกิดโรคความดันโลหิตสูงได้ใครอยากรู้ว่ามีผักอะไรบ้างและมีวิธีการกินหรือว่าวิธีการปรุงยังไงที่จะได้ประโยชน์สูงสุดตามอาจารย์ไปดูกันในคลิปนี้เลยค่ะ เรามาเริ่มกันเลยกับผักชนิดที่1นะคะก็คือผักโขมนั่นเองผักโขมเนี่ยเขาจะอุดมไปด้วยโฟเลตวิตามิน K แล้วก็แมกนีเซียมนะคะซึ่ง3ตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวช่วยสำคัญนะคะที่จะป้องกันการตีบแข็งของหลอดเลือดลดการอักเสบของหลอดเลือดนะคะแมกนีเซียมเนี่ยช่วยป้องกันการเกิดความดันโลหิตสูงได้ในส่วนของผักโขมเนี่ยถ้าหากว่าแนะนำให้บริโภคนะคะ 3-4 มื้อต่อสัปดาห์อันนี้เนี่ยจะดีมากๆต่อสุขภาพนะคะและวิธีการที่จะได้ประโยชน์สูงสุดจากการทานผักโขมนะคะก็คืออาจจะเอาไปลวกนะคะแล้วก็หลังจากนั้นก็คือเอามาคลุกกับน้ำมันมะกอกนะคะแล้วก็ทานอันนี้เนี่ยจะได้ประโยชน์สูงสุดนะคะได้วิตามินได้กากใยได้เกลือแร่และที่สำคัญเนี่ยการทานกับน้ำมันมะกอกเนี่ยก็จะช่วยทำให้เราเนี่ยได้ไขมันดีไปเต็มๆช่วยเพิ่ม HDL นะคะแล้วก็ช่วยทำความสะอาดหลอดเลือดให้สะอาดนะระบบไหลเวียนเลือดเนี่ยทำงานได้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะทำให้หัวใจแข็งแรงได้นะคะไปทานผักโขมกันค่ะ และมาถึงผักชนิดที่2นะคะกินบ่อยนะหัวใจแข็งแรงแน่นอนนะก็คือผักบุ้งนั่นเองในผักบุ้งเนี่ยเขาจะอุดมไปด้วยวิตามิน K นะคะซึ่งจะช่วยในเรื่องของการควบคุมความดันควบคุมอัตราการเต้นของหัวใจนะคะไม่ให้หัวใจเนี่ยเต้นผิดจังหวะและยังมีวิตามิน A วิตามิน C มีสารต้านอนุมูลอิสระนะคะซึ่งช่วยลดการอักเสบของหลอดเลือดช่วยบำรุงสายตาและช่วยเพิ่มภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายได้อีกด้วยนะคะในเรื่องของการทานผักบุ้งเนี่ยทานวิธีไหนก็ได้แต่อย่าปรุงให้เยอะจนเกินไปอย่าใส่เครื่องปรุงอย่าเติมน้ำมันให้เยอะจนเกินไปนะคะอาจจะใช้วิธีการลวกจิ้มน้ำพริกหรือว่าผัดโดยใช้น้ำมันน้อยๆอันนี้เนี่ยก็จะได้ประโยชน์อย่างเต็มที่นะคะ และมาถึงผักชนิดที่3นะคะที่จะเป็นตัวช่วยในเรื่องของการบำรุงหัวใจให้แข็งแรงนะก็คือตำลึงนั่นเองในตำลึงเนี่ยเขาจะมีไฟเบอร์ที่ละลายน้ำนะคะซึ่งเป็นตัวช่วยสำคัญในเรื่องของการลดการดูดซึมไขมันเข้าสู่กระแสเลือดนะคะใครที่มีปัญหาไขมันในเลือดสูงนะแล้วก็อยากจะควบคุมระดับไขมันนะคะแนะนำว่าทานผักตำลึงบ่อยๆนะคะร่วมกับการควบคุมของหวานของมันของทอดและออกกำลังกายเนี่ยรับรองเลยคุณจะสามารถที่จะลดระดับไขมันในเลือดลงมาได้นะคะและเมื่อไหร่ที่ไขมันในเลือดไม่สูงหลอดเลือดสะอาดนะคะระบบไหลเวียนเลือดต่างๆทำงานได้ดีหัวใจคุณก็จะแข็งแรงได้ในที่สุดนะคะบริโภคตำลึงเนี่ยสามารถบริโภคได้ในทุกๆวันนะคะไม่มีข้อห้ามนะคะ และผักชนิดที่4นะคะที่จะช่วยเพิ่มความแข็งแรงของหัวใจของเรานะคะหมอหัวใจแนะนำให้กินในทุกๆวันนะก็คือฟักทองนั่นเองในฟักทองเนี่ยเขาจะมีสารสำคัญก็คือเบต้าแคโรทีนนะคะซึ่งจะช่วยลดการอักเสบมีวิตามิน K ช่วยควบคุมความดันนะคะ ควบคุมไม่ให้หัวใจเนี่ยเต้นผิดจังหวะ และยังเป็นผักที่มีใยอาหารสูง คอเลสเตอรอลต่ำอีกด้วยนะ เพราะฉะนั้นในเรื่องของการบริโภคฟักทองเนี่ยสามารถที่จะบริโภคได้ในทุกๆวันนะคะ อาจจะเอามาปรุงอาหารหรือว่าเอาไปนึ่ง หรือว่าเอาไปทำเป็นน้ำฟักทองอันนี้ได้หมดเลยนะคะ เน้นว่าไม่ควรปรุงเยอะนะคะ ถ้าเป็นไปได้ก็คือถ้าเป็นน้ำฟักทองก็ไม่ต้องเติมน้ำตาล เพราะว่าเขาจะมีความหวานในตัวของเขาอยู่แล้วนะคะ ในส่วนของฟักทองเนี่ยเราสามารถทานได้ทุกวันเช่นเดียวกันนะคะบำรุงหัวใจให้แข็งแรงได้อย่างแน่นอน ผักชนิดที่ 5 นะคะ ที่จะช่วยพวกเราเนี่ยบำรุงหัวใจให้แข็งแรงนะคะ ก็คือใบแมงลักนั่นเอง ซึ่งในใบแมงลักเนี่ยเขาจะอุดมไปด้วยไฟเบอร์นะคะ แล้วก็วิตามิน K ซึ่งเจ้าวิตามิน K เนี่ยมีส่วนสำคัญในเรื่องของป้องกันการเกิดลิ่มเลือดที่ผิดปกติของร่างกายนะคะ ซึ่งลิ่มเลือดเหล่านี้เนี่ยถ้าสมมุติว่าเกิดขึ้นแล้วก็ไปอุดบริเวณเส้นเลือดหัวใจเนี่ยอันนี้ก็จะทำให้หัวใจของเราเนี่ยมีปัญหาได้นะคะ อาจจะเกิดปัญหากล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดหลอดเลือดหัวใจอุดตันหลอดเลือดสมองอุดตันได้จากลิ่มเลือดเหล่านี้ เพราะฉะนั้นการบริโภคใบแมงลักบ่อยๆเนี่ยก็จะช่วยทำให้ระบบไหลเวียนเลือดต่างๆเนี่ยทำงานได้ดี ไม่มีลิ่มเลือดไปขวางบริเวณหลอดเลือดนะคะ ซึ่งจะทำให้สุขภาพของหัวใจ แล้วก็สุขภาพของเส้นเลือดทั่วร่างกายของเราเนี่ยมีสุขภาพที่ดีตามไปด้วยนะคะ ประโยชน์อีกอย่างหนึ่งของใบแมงลักนะก็คือเขาจะช่วยขับลมนะคะ ในคนที่มีปัญหาเรื่องอาหารไม่ค่อยย่อย มีลมมีแก๊สเยอะอะไรอย่างนี้ การรับประทานใบแมงลักเนี่ยก็จะช่วยได้เช่นเดียวกันนะคะ ก็ไปเลือกรับประทานกันนะคะ ประโยชน์เยอะแยะมากมายขนาดนี้ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยหาง่ายด้วยนะคะ ก็ครบไปแล้วนะคะกับ 5 ผักที่จะช่วยทำให้หัวใจของเราเนี่ยแข็งแรงนะคะ แพทย์หัวใจเนี่ยแนะนำว่าให้ไปหามาบริโภคกันทุกๆวันนะคะ โดยเฉพาะในกลุ่มคนที่อายุมากกว่า 40 ปีขึ้นไปนะ ซึ่งเป็นกลุ่มเสี่ยงที่จะเริ่มมีปัญหาในเรื่องของหลอดเลือด แล้วก็ความดันโลหิตสูงแล้วนะคะ เพราะฉะนั้น 5 อย่างนี้ไปหามาทานกันบ่อยๆนะคะ อันที่ 1 ผักโขม 2 ผักบุ้ง 3 ตำลึง 4 ฟักทอง แล้วก็ 5 ใบแมงลักนะคะ ทานบ่อยๆ รับรองหัวใจแข็งแรงแน่นอน ก็ถ้าหากว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะอาจารย์ก็ฝากพวกเรากดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องเอาไว้ด้วยนะคะ ช่องสุขภาพดีๆที่นำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพแบบเข้าใจง่าย แล้วก็สามารถนำไปปรับใช้ได้จริง สุดท้ายนี้ขอให้พวกเราทุกคนสุขภาพแข็งแรงแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ